ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับผมครูโก้อีกแล้วนะครับ พบกันหลังเลิกงานอีกแล้วก็ช่วงนี้นะครับ วันนี้วันที่ 23 ธันวาคมนะครับ ก็เรียกว่าเข้าสู่ช่วง 7 วันอันตรายส่งท้ายปีแล้วนะครับสำหรับปี 2565 หรือปี 2022 นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่าถึงรองเท้าของผมที่ รองเท้าวิ่งนะครับ ที่อยู่รอดมาจนถึง สิ้นปีนี้นะครับ หลังจากปีนี้ที่ผมได้พารองเท้าวิ่งมาก็หลายคู่นะครับ เกือบ20 คู่เหมือนกัน ก็ เหลืออยู่ 6 คู่สุดท้ายที่ผมเลือก ให้มันยังอยู่กับผมเพื่อจะก้าวสู่ปี 2023 ไปพร้อมๆกันนะครับมาเริ่มกันที่คู่แรกนะครับ คู่แรกผมจะเรียงตาม อะไรดี เรียงตามความแรงดีกว่า เริ่มจากแรงน้อยไปแรงมากนะครับ รวมถึงราคาด้วยนะ คู่แรก นี่ Altra Duo 1.5 คู่นี้ ตอนนี้ผมบอกเลยว่าเป็นรองเท้า Zero Drop ที่ทุกท่านสามารถหาซื้อได้ในราคาถูกที่สุดแล้ว ราคาตอนนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ 990 บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ เจ้าตัวนี้เป็นรองเท้า Zero Drop นะครับจากแบรนด์ Altra นะครับ เพื่อนๆสายวิ่งก็น่าจะรู้จัก Altra กันดีในฐานะรองเท้าที่มีความโดดเด่นในเรื่องรองเท้า Zero Drop ซึ่งปัจจุบันนะครับก็ได้มีรองเท้า Super Shoe ออกมาเป็นAltra Vanish Carbon กับ Vanish Tempo นะครับซึ่งทั้งสองตัวนั้นมีราคาที่ค่อนข้างสูงอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากสัมผัสประสบการณ์ Zero Drop นะครับตอนนี้ก็มีรุ่นลดราคา อย่างตัวเจ้า Altra Duo 1.5 เลยนะครับถ้าพูดกันตามตรงนะครับเป็นรองเท้าวิ่งที่ตกรุ่น ไปหลายปีแล้ว ประมาณ 4-5 ปี แต่ปัจจุบันก็ยังมีจำหน่ายอยู่นะครับ เป็นลดสต็อกเลยครับก็ราคาลดลงถูกมาก ข้อดีนะครับของเจ้า Altra Duo 1.5 นะครับก็คือ น้ำหนักที่เบา ค่อนข้างเบาเบามากเลยนะครับเนี่ย เบาเลยนะครับ ประมาณอยู่ที่ประมาณ 240ถึง250 กรัมในไซส์ 10.5 US 28.5 เซนติเมตรนะครับ ก็ถือว่าเป็นน้ำหนักที่ รับได้นะครับ เจ้าตัว Altra Duo 1.5 นะครับ ออกมาจริงๆ เป็นรองเท้าสาย speed นะครับ เป็นรองเท้าเร่งความเร็วนะครับ แต่สำหรับผมผมใช้ในการวิ่ง Recovery หรือว่าวิ่ง Easy Run นะครับ จะวิ่งได้ดีมากเลยคือ ช่วงที่ผ่านมานะครับ 1 เดือนที่ผ่านมาผมไม่ได้วิ่ง ผมประสบปัญหาคือเอ็นหลังเท้าอักเสบนะครับ จากการที่ไปวิ่งแข่งมานะครับ วิ่งเป็น ระยะฮาล์ฟมาราธอนนะครับ ก็ทำ sub two ได้ครั้งแรกในชีวิต แต่ก็เจ็บเลยแล้วหลังจากนั้นยังทะลึ่งไปลงอีกงานหนึ่ง 10K sub one ไปอีกนะครับ ก็เลยเจ็บ ซึ่งได้ Altra ตัวนี้นะครับ ช่วยชีวิตไว้คือด้วยความที่มันเป็น zero drop นะครับ ผมเจ็บเอ็นหลังเท้าตรงโซนนี้ โซนนี้ เจ้า Altra เป็น zero drop ทำให้ไม่มีการที่ว่าส้นยกสูงกว่าหน้าเท้า เวลาเดินก็จะมีความเป็นธรรมชาติพูดถึงการวิ่งดีกว่า เจ้าตัวนี้นะครับ หน้าผ้านะครับ เป็น knit ที่บางเลยบางเลยนะครับ บาง บางระบายอากาศดีมีตัวตรงนี้นะครับ ที่เป็นฟองน้ำที่ช่วยในการ บุเสริมไปนะครับ ก็ ส่วนตัวผมนะครับคู่นี้เป็นรองเท้าที่นุ่ม วิ่งสนุกใน pace ประมาณช่วง pace 6ถึง6กลางๆวิ่งสนุกมากเลยนะครับคู่นี้ผมซื้อมาทางบ้านเลยนะครับใส่ทางบ้านเลย เท้าผมยาว 27.5 และ 27.8 คู่นี้เลือกใส่ไซส์ 28.5 นะครับเหลือเนื้อที่เยอะมากตามสไตล์ Altra ที่หน้าเท้ากว้างก็เป็นอีกคู่หนึ่งนะครับที่ น่าจับจองเป็นเจ้าของด้วยราคาที่มันถูกมากๆต่อมา ยี่ห้อที่ เฉพาะทางอยู่แล้วนะครับ แล้วคู่นี้ผมบอกเลยโคตรมัน Newton Distance 9ราคาถูกอีกแล้วนะครับคือเจ้า Newton ทุกท่านที่เป็นสายวิ่งก็จะรับรู้ว่าราคามันสูง คู่หนึ่ง 6,000 กว่าบาท 5,000 กว่าบาทแต่ว่ารุ่นนี้ตกรุ่นแล้วนะครับปัจจุบันเป็น Newton Distance รู้สึกจะ 11 และมี Distance ตัว Pro หรือตัวอะไรสักอย่างมาด้วยที่มีแผ่นคาร์บอนนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เป็นตัวยุคเก่าเลยเป็นรองเท้าโอสคูลนะครับคือ แข็ง โฟมเนี่ยคือจับไปตรงไหนนะครับไม่มีเลยนะครับไม่มีเลยที่มันจะนุ่มมันแน่นไปหมดทุกส่วนส่วนเดียวที่ของมันที่ผมรู้สึกว่านุ่มก็คือหน้าผ้านะครับซึ่งหน้าผ้าตัวนี้ผมบอกเลยว่า งานดีมากสมแล้วกับที่ราคาเต็ม 6,000 คือเนี่ยตัวช่องระบายอากาศด้านในนะครับนี่ ระบายดีมากและนุ่มใส่สบายแต่คู่นี้ผมเพิ่มมา 0.5 ไซส์ใส่ที่ 11 US นะครับซึ่ง ไม่มีอาการหลุดส้นเลยนะครับกระชับดีมากนะครับ คือตัว Newton ต้องทำความเข้าใจก่อนว่า จะเป็นรองเท้าที่มีเทคโนโลยีไม่เหมือนกับยี่ห้ออื่นนะครับไม่ได้มีการใส่แผ่นคาร์บอนแต่จะมีตัวนี้นะครับที่เขาเรียกว่าเทคโนโลยี Pop One Pop One คือเจ้าตัวยางตัวนี้ที่วางอยู่ใต้ฝ่าเท้าของเรานะครับ5นิ้ว5ก้อน ตัวนี้อาจจะนึกถึงเราจะนึกถึงได้2อย่างก็คือตัว Energy Rod นะครับที่วางตามแนวกระดูกเท้าแล้วก็ตัว Air Zoom ของ Alphafly นะครับซึ่งตัวนี้แตกต่างกันไม่ใช่แผ่นคาร์บอนไม่ใช่ Air Zoom ข้างในนะครับมันเห็นเขาว่ามันมีช่องว่างแต่มันจะมีตัวแบบ membrane ตัวนึงที่ทำให้เรากดลงไปยากมาก ซึ่งเวลาวิ่ง ด้วยความเร็วคู่นี้ผมเอาไว้ interval เท่านั้น แบบเท่านั้นเลยผมไม่เอาไปวิ่ง5โลผมก็ไม่เอามันทรมานเกินไปมันเจ็บ หน้าเท้าในช่วงแรกครับถ้าเกิดไฟฝ่าเท้ายังไม่แข็งแรงพอแบบผมเนี่ยผมก็ไม่แข็งแรงเหมือนกันนะครับฝ่าเท้าผมอะ ผมไว้ interval เดียววิ่ง400เมตรเนี่ยกำลังสนุกเลยอัดเลยนะครับและยิ่งดีมากนะครับถ้าเราจะไปวิ่งในลู่แดงในสนามยางนะครับยางสังเคราะห์ดีมากเลยเจ้าตัว Pop One จะทำการยุบและส่งยุบและส่งมันเป็นความรู้สึกดีด รู้สึกดีดไม่ใช่เด้งนะดีดแบบ เหมือนจะล้มอะผลัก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 คนละแบบกับคาร์บอนโดยสิ้นเชิงเลยคือใครไม่เคยลองผมอยากให้ลองครับปัจจุบันเห็นอยู่ลดดูประมาณ 1,900 หรือไงนะหาส่วนลดไปลดมาผมลดไปลดมาได้อยู่ 1,300 เองคู่นี้ก็ ลองไปหาดูนะครับน้ำหนักค่อนข้างเบานะครับไซส์ 11 US นะที่ประมาณ 240-230 กรัมแถวๆนี้จำไม่ได้แต่ข้อเสียอันใหญ่หลวงของ Newton รุ่นนี้คือต้องทำความเข้าใจนะครับว่ามันเป็นรองเท้าลดราคาแต่ว่า ไม่เกี่ยวกับคู่นี้นะ Altra ไม่เป็นนะครับแต่เจ้า Newton เนี่ยตัวยาง ผมเจอปัญหานี่ เห็นไหมผมติดกาวดำๆไว้ติดไปทำไมมันหลุดครับอยู่ดีมันก็หลุดไปมีสาเหตุคู่นี้ผมวิ่งน้อยนะวิ่งไปแค่ประมาณ60 โลมั้งเพราะว่าผมแค่วิ่ง interval เดียว เนี่ยที่ส้นผมก็แปะไปใหม่ ที่หน้าเท้าผมก็แปะไปใหม่แต่อีกข้างหนึ่งมันจะเละกว่านี้แล้วก็ตัว Pop One จะเห็นว่ามันสึกค่อนข้างไวนี่ผมลงหน้าเท้าผมคนลงหน้าเท้าอยู่แล้วนะครับไม่ได้ลงส้น Pop One จะสึกค่อนข้างไวค่อนข้างไวเลยแต่ก็หลายๆท่านก็ว่าวิ่งได้ทนอยู่นะครับก็นักวิ่งที่ใช้ Newton ที่โด่งดังก็คือครูดินนะครับที่ท่านวิ่งได้สุดยอดมากเร็วมาก เจ้าตัวเนี้ย เฮ้ยจะบอกว่าของผมอะ Pop One ก็ ตรง Pop One เนี่ยมันก็เหมือนจะหลุดเหมือนกันผมก็อัดกาวไว้นะครับก็ กาวไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่แต่ตัวหน้าผ้าแน่นมากดีมากเลยนะ คือผมว่าต่อให้ Pop One ของผมมันหลุดไปผมก็จะเอาไว้เป็นรองเท้าใส่เดินนะครับเพราะว่ามันแบบมันหล่อจริงสีสันนะครับสวยงาม ก็จบไปนะครับกับอีกคู่หนึ่ง Newton รองเท้า interval ลงคอร์ตของผมนะครับ ต่อมา Zero Drop แล้ว บางกรอบสำหรับ interval แล้ว เรามาหนาสุดตารางกันบ้าง Xtep Reactive Coil Pro รุ่นที่ เป็นกระแสอยู่ช่วงหนึ่งในกลุ่มรองเท้าวิ่งนะครับในกลุ่มรีวิวรองเท้าวิ่งด้วยความสูงมากกว่า 47 มิลลิเมตร โฟม Pebax นะครับที่เป็นการพัฒนาจากทางแบรนด์ Xtep นะครับ X Dynamic Foam หรืออะไรสักอย่างนี่แหละจำชื่อไม่ได้ และเทคโนโลยีสุดแปลกประหลาด X-Force Plate นะครับตัวแกนกลางรูปตัว X ตรงกลางเท้า อย่างที่ผมเคยรีวิวไปในคลิปก่อนนะครับเพื่อนๆที่เคย เข้าไปชมก็จะทราบว่า ผมค่อนข้างจะ happy กับมันเลยคือด้วยหน้าผ้าที่บางโปร่งใสผ้า mono yarn นะครับที่คล้ายๆกับ Vapor Weave เลยนะครับโฟมที่โคตรนุ่มโคตรเด้งโคตรหนา วันที่ผมไปวิ่ง 10K วันนั้นผมเจ็บเท้าอยู่ด้วยหลังจากที่ไปวิ่ง half มาแล้วผมก็ยังใส่คู่นี้แต่คู่นี้ผมยังจบที่เวลา56นาทีได้ในสภาพที่ร่างกายที่ไม่พร้อมนะครับ ก็ถือว่าดีมากเลยแล้วก็แต่ว่าเรื่องความมั่นคงก็จะเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งกับรองเท้าคู่นี้ด้วยความที่มันสูงมากๆและน้ำหนักที่มาก มากเลยถึง300กรัมในไซส์ 44 นะครับหรือ 10 US ในคู่นี้นะครับคู่นี้ผมลดลงมาครึ่งไซส์นะครับแต่จริงๆถ้าเกิดมีตรงไซส์ใส่ตรงไซส์ดีกว่าผมแนะนำให้ตรงไซส์นะครับ ข้อที่ผมจะติมันนี่เลยพลาสติกสีดำตรงนี้ พลาสติกสีดำตรงนี้นะครับ มันถูกกับอุ้งเท้าด้านในถ้าใส่ถุงเท้าบาง มันจะรู้สึกไม่ค่อยสบายเท่าไหร่แต่ด้วยตัวมันวิ่งสนุกดีมากวิ่งความเร็วที่เหมาะกับมัน ผมให้อยู่ในช่วงเพจ545ถึง630กำลังสนุกสำหรับผมที่วิ่งไม่เก่ง วิ่งสนุกสนุกมากวิ่งแบบไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ผมให้ระยะทำการมันไม่เกิน10กิโลเมตรเนื่องจาก น้ำหนัก300กรัมของมันเฮ้ยแต่เวลาวิ่งจริงเราไม่ค่อยรู้สึกว่ามันหนักเท่าไหร่นะครับคือถ้าเกิดวิ่ง5โล10โลเนี่ยสนุกไปเลย แบบไม่รู้สึกหนักเท่าไหร่มันด้วยความที่มันโคตรหนาโคตรนุ่มโคตรเด้ง ก็เลยวิ่งฉิวเลยสนุกนะครับ มาเข้าสู่3คู่สุดท้าย จะเป็นกลุ่ม super shoe เลยนะครับตัวแรง Apexbeat Speed 1 รุ่นที่ 1 หลายท่านสงสัยเฮ้ยมึงไปทำอะไรมา Speed 1ทำไมเป็นสีนี้ คือ ผมเห็นสีส้มดำออกมานะครับแล้วก็ผมยังไม่มีตังค์ซื้อครับแต่ว่า มันสวยมากจริงๆผมทำไงได้ผมเมื่อก่อนผมใช้รองเท้าตระกูล Boost อยู่นะครับของ Adidas ซึ่งมีปัญหาโฟมเหลืองผมก็ซื้อปากกาทาสี Boost มาผมเอามาทาตัวนี้ด้วย ซึ่งเฮ้ยทาแล้วมันหล่อดีนะแต่ว่า ด้วยความที่เนื้อโฟมเป็น Pebax อาจจะไม่ค่อยรับกับตัวอันนี้เท่าไหร่มันก็จะมีการหลุดร่อนลงไปตามการใช้งานนะครับยิ่งเวลาเราวิ่งเนี่ยด้วยความที่รองเท้ามันนุ่มมันเป็น Pebax นะครับมันมีการยุบตัวสีก็จะแตกออกแล้วก็ <coughs> ขออภัยครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็เป็นรองเท้าที่ วิ่งได้ดีมาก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  เป็น super shoe แบรนด์ไทยที่ผมบอกได้เลยว่าตีแบรนด์นอกกระจาย คือแต่ท่านก็บอกเฮ้ยมึงเวอร์หรือเปล่าก็ ถ้าคุณเอาราคามาคิดด้วยอะรองเท้า 4,000 อะผมบอกเลยวิ่งดีกว่า Endorphin Pro 1 แบบคนละโลกเลยดีมากดีกว่าคือ Endorphin Pro 1 คือท่านใดได้เคยใช้นะครับก็จะทราบว่าเป็นรองเท้าที่ดี วิ่งแบบเด้งส่งและก็ไหล ไหลไหลมาก Endorphin Pro Speed Low โคตรดีแต่ว่าตัวเนี้ยมันให้ feeling ใกล้เคียงกับ Endorphin Pro นะครับแต่ว่ามันนุ่มกว่ากันมากและมันเบากว่า Endorphin Pro ผมมีนะครับผมขายไปแล้ว Endorphin Pro น้ำหนักของที่ผมมีไซส์ 11 US อยู่ที่ประมาณ 240 กรัมแต่เจ้า Apexbeat หนักแค่ 216 กรัมในไซส์ 10.5 US ซึ่งขนาดใหญ่ใส่สบายกว่า 11 US ของ Endorphin Pro ซึ่งมันเบาจริงๆแล้วก็ผมจะบอกเลยว่าความทนทานเนี่ย หายห่วงดูนี่ คู่นี้ 300 กิโลเมตร สึกน้อยมากเลยนะครับเป็นรองเท้า super shoe ที่ทนทานมากทนอย่างกับ Daily Trainer แล้วก็ใส่ได้ทุกวันเหมือน Daily Trainer จริงๆคือ หลายท่านที่เคยใส่รองเท้า super shoe รองเท้าคาร์บอนนะครับจะมีอาการว่าเมื่อวิ่งเสร็จ หน้าขา น่องข้อเท้าฝ่าเท้าสำหรับท่านที่เป็นนักวิ่งทั่วไปไม่ใช่นักกีฬาไม่ใช่ขาแรงเป็นนักวิ่งทั่วไปแบบผม บางครั้งมันตึงไม่จุดใดก็จุดหนึ่งแต่เจ้า Apexbeat Speed-1 เป็นรองเท้าคาร์บอนที่เป็นมิตรกับเรามากๆจริงๆโดยที่วิ่งเสร็จไม่มีอาการบาดเจ็บตรงส่วนไหนให้พบนะครับ คู่นี้เป็นคู่ที่ผมทำ PB 10K ได้ครั้งแรกและก็เป็นคู่ที่ผมทำ PB ระยะ 5K 24 นาที 50 วิ ที่ล่าสุดที่ผมไปทำมาก็เป็น PB ที่เกิดกับคู่นี้เหมือนกันนะครับ คือคู่นี้ ไหนๆก็พูดถึงมันแล้วผมพูดถึงอีกคู่ด้วยเลย Speed 1 1.5 สองตัวนี้ถึงจะบอกว่าหน้าตาเหมือนกันแต่ผมบอกเลยว่ามันเหมือนกันแค่หน้าตาขอให้ทุกท่านนึกถึง ASICS Metaspeed Edge กับ Sky เหมือนกันเลยสองคู่นี้ Edge กับ Sky ผมตั้งชื่อว่า Speed 1 กับ Velocity 1 นะครับตัวเนี้ยคือเจ้าตัวเนี้ย มันจะมีความเชิดน้อยกว่าตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวที่ปรับปรุงมาใหม่นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีไอ้ตัวเนี้ยด้วยความเชิดมันจะไม่ได้เยอะมากเท่าตัวที่แล้วจะน้อยกว่า Speed Low ของ Endorphin Pro และ Endorphin Speed นะครับตัวเนี้ยจะ ตัว Meta Rocker จะน้อยกว่าแต่สิ่งที่มันได้มาคือมันได้ความนุ่มมากกว่า Endorphin Pro และมันมีความ firm มากกว่าตัว 1.5 มันเป็นตัวที่อยู่กึ่งกลางนะครับ ซึ่งความ firm ของมันทำให้มันตอบสนองดีมากในระยะ5โล10โลตอบสนองดีมากคือ ตบไปตบไปแต่ยังมีความนุ่มอยู่ยังไม่ได้สะท้านเท่าไหร่นะครับก็เป็นรองเท้าวิ่งที่ดี upper ใส่สบายมากใส่สบายมากที่สุดใน super shoe ที่ผมเคยใส่มาถึงจะไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ก็เถอะแต่ก็ดีกว่า Adizero Pro ดีกว่า Endorphin Pro นะครับดีกว่า Hoka Rocket X Rocket X นี่ผมใส่40โลผมขายทิ้งเลย <laughs> ตัวนี้ใส่สบายมาก ผมใส่ไซส์ 10.5 US 28.5 นะครับใส่สบายจริงๆตัวนี้ครับ ที่ผมประทับใจสุดยอดเลยคือความทนทานนะครับตัว High Abrasion Upper ของเขาเนี่ยนะครับทนมากจริงๆ300โลก็แทบไม่มีสึกเลยนะครับแล้วก็ประสิทธิภาพไม่ได้ลดลงจากตอนที่ใหม่ๆเลยก็คือยังวิ่งได้ดีเหมือนเดิม Heart Rate ลงต่ำตัวนี้เป็นตัวที่ทำรอบขาได้ดีใกล้เคียง Endorphin Pro มากผมวิ่งรอบขาอยู่185ถึง187กับคู่นี้ได้สบายๆนะครับ คู่นี้ Apexbeat Speed 1.5 ทำไมผมถึงแยกกับมันผมไม่พูดรวมกันไปเลย2คู่ คู่นี้ นุ่มกว่า เด้งกว่า upper กระชับกว่ามีการปรับเปลี่ยนถ้าใครดูคลิปผมก็จะเห็นว่าส้นมันแข็งขึ้น ระหว่างส้นยูบเนี่ยนะครับกับ ส้นที่มัน firm กระชับกว่าหน้าผ้ากระชับกว่าแล้วยิ่งได้อาวุธลับ Insole จาก Apexbeat ไอตัวสกรีนของเขาหลุดไปแล้วนะครับผมไปวิ่งมาค่อนข้างเยอะ เหมือนเสือติดปีกเลยทีเนี้ยคือ insole เดิมของผมพบปัญหาเดิมก็คือ insole ที่บางๆที่มันติดมามันยุบตัวลงและไม่คืนตัวนะครับก็ทางแบรนด์ก็ส่ง insole ตัวนี้มาให้ผมก็ใส่เข้าไปทีนี้โอ้โห สุดยอด นุ่มกว่าเดิม นุ่มกว่าเดิมไปอีก แต่หลายท่านอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่มันจะรู้สึกว่าแบบส้นมันจะหนาขึ้นนิดนึงนิดเดียวแต่คือความรู้สึกเดิมอะของคู่นี้คือจะเป็นความรู้สึกรองเท้าแปลกๆคือรองเท้าดอกแปดนะครับแต่เรารู้สึกว่าใส่ไป คนอื่นไม่รู้เป็นหรือเปล่าแต่ผมรู้สึกว่าทำไมรู้สึกหน้าสูงกว่าส้น หน้าสูงกว่าส้นทำไมรู้สึกอย่างนั้นรู้สึกงั้นเพราะอะไรรู้สึกเพราะว่าแผ่นคาร์บอนของเขาเขามีการปรับแผ่นคาร์บอนมาใหม่ให้หนากว่าเดิม และ องศาที่เชิดกว่าเดิมเชิดกว่าจริงๆนะเนี่ยตัวเนี้ย ลองเทียบกันดูนะครับ ไม่ค่อยเห็นหรอกแต่เชิดกว่าจริงๆแล้วความรู้สึกอะ <coughs> ของคู่นี้นะครับหลายท่านบอก transition มันสู้ตัวแรกไม่ได้แต่ผมขอบอกว่าผมรู้สึกดีกว่าตรงที่ว่ามันรู้สึกเหมือนตรงเนี้ยครับตรงจมูกเท้าที่ผมวิ่งลงจมูกเท้ามันรู้สึกเหมือนผมเหยียบอะไรสักอย่างที่มันกลมๆอยู่ตลอดเวลาแล้วมันจะแบบปึ้ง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  ไหลไปได้เรื่อยๆผมใส่คู่นี้ เดี๋ยวย้อนกลับไปเมื่อตอนเดือนกุมภาผมวิ่ง ฮาล์ฟมาราธอนครั้งแรก จบที่2ชั่วโมง27กับ Endorphin Speed ครั้งที่2ผมใส่คู่นี้วิ่งฮาล์ฟมาราธอน เดือนกันยายน2ชั่วโมง19เร็วขึ้น และคู่นี้เมื่อ20พฤศจิกายนที่ผ่านมางานวิ่งพิชิตใจทะเลหลวงสุโขทัยผมใส่เจ้าคู่นี้ฮาล์ฟมาราธอนผมจบที่1ชั่วโมง57ซึ่งเป็น sub one ครั้งแรกในชีวิตของผม ซึ่งเฮ้ยคือ10โลแรกอะผมวิ่งไปประมาณที่ pace 5.1 5.2 ได้โดยที่เวลาซ้อมอะผมซ้อม เน้นเก็บระยะใน pace แบบ6กลาง6ต้น6กลาง6ต้นแต่เวลาไปแข่งจริงกับเจ้าตัวเนี้ยคือผมสามารถเร่งขึ้นไปได้ โดยที่แบบ มันไม่เค้นเราเกินไปอะ แล้วกิโลท้ายๆเราไม่หมดกับมันอะมันยังช่วยเราแต่หลายๆท่านนะครับบอกว่าถ้าวิ่งเกิน30กิโลเมตรเป็นต้นไปมันจะเริ่ม แน่น อันนี้ยังไม่ทราบผมยังไม่ได้นั่นเพราะว่าโปรเจกต์ full marathon ของผมโดนเลื่อนออกไปก่อนเนื่องจากอาการบาดเจ็บนะครับก็เดี๋ยวถ้าเกิดวิ่ง full ผมจะมาอัปเดตกันอีกทีแล้วกันนะครับก็ตอนนี้ก็ยังอยู่ระหว่างการตัดสินใจนะครับว่าไปวิ่ง full ผมจะเอาเจ้าตัวนี้ อ้อลืมบอกเมื่อกี้ ถ้าแข่ง5โล10โลผมจะเลือกหยิบมัน Apexbeat Speed-1 รุ่นแรกเพราะมันตอบสนองดีมากๆแต่ถ้าเกิดว่าเป็นงานเล็กๆที่แบบไม่ได้คาดหวังอะไรแต่ก็อยากได้ถ้วยสักหน่อย ผมจะหยิบเจ้าตัวนี้เพราะมันวิ่งสบายกว่าแล้วมันเด้งกว่านุ่มกว่า การไปพาไปได้ถ้วยระยะฮาล์ฟมาผมก็ดีใจนะครับกับเจ้าคู่นี้ คู่นี้ แข่ง10โล21โลผมหยิบมันแน่นอนส่วนระยะฟูลมาราธอนนะครับ ผมยัง ตัดสินใจอยู่ว่าเจ้าตัวนี้กับตัวต่อไปผมจะหยิบตัวไหนไปใส่ดีซึ่งเจ้าตัวต่อไปที่ผมจะพูดถึงก็คือ Nike Zoom X Vaporfly Next%2 คู่นี้ ผมว่าคงไม่ต้องพูดอะไรกับมันมากในฐานะ super shoe ที่ยอดนิยมที่สุดในโลก เรียกว่าที่สุดในโลกเลยดีกว่าเพราะว่าเป็นรองเท้า super shoe ที่ ติดถ้วยหลายรางวัลหลายรายการมากทั้งไทยและต่างประเทศ เราขาแรงทั้งหลายทั่วโลกเชื่อมั่นในมันไม่ว่าจะเป็นไทยหรือต่างประเทศนะครับอย่าง พี่คิริน ตันติเวชที่วิ่งบางแสน10ด้วยเจ้า Vaporfly 2 สีม่วงก็ทำลายสถิติประเทศไทยได้ หรือว่ามหาเทพคิปโชเก้ของเราท่านก็ ใส่ Next% ก่อนจะไปใส่ Alphafly เช่นกัน และก็หลายๆขาแรงอีกทั่วโลกครับไว้ใจ Next% Next% ทำไมผมถึงตัดสินใจอยู่ระหว่างเจ้าสองคู่นี้ เหตุผลคือน้ำหนักมันแทบจะเท่ากันเลย ตรงนี้ผมยกความดีให้ Speed 1 ด้วยราคาของ Speed 1 เป็นแค่เพียงครึ่งเดียวของเจ้า Next% แต่ให้ ความเบาที่ทัดเทียมกัน นอกจากนั้นยังไม่พอ ความนุ่มเด้งก็ดีแต่ว่า มันเป็นความอยากรู้ส่วนตัวของผมว่าเจ้า Next% เนี่ย มันจะเป็นยังไง พอทีนี้ผมอยากรู้ผมทำยังไงผมไปติดต่อกับพี่นุกมนุษย์ตะขาบอีกแล้วนะครับขอขอบพระคุณนะครับ มนุษย์ตะขาบนะครับแห่งเพจมนุษย์ตะขาบ ที่อยู่สุโขทัยเหมือนกับผมนะครับผมก็ได้ติดต่อไปพี่นุกก็บอกโอเคเดี๋ยวพี่ให้ลองยืม ผมก็ไปลอง Next% ของพี่นุกมาไซส์ 11 US นะครับ ผมลองไป 2.5 โล ลองเสร็จผมกลับบ้านมาผมประกาศขาย Dolphin Pro ทันทีเลยแล้วผมก็จัดเจ้า Next% 2 ตัวนี้มา Next% ข้อดีก็ หลายๆคนพูดถึงข้อดีมันไปเยอะเนาะ ถ้าเราจะพูดถึงข้อเสียของ Next% บ้างล่ะ จุดนี้ไม่ค่อยมีใครพูดถึงเท่าไหร่ในวิดีโอ YouTube ที่ผมดูนะครับแต่ผมอยากจะบอกว่า Next% เป็นรองเท้าที่เก็บงานได้หยาบที่สุดที่ผมเคยเจอมาในชีวิตของผมเลย ไม่รู้เห็นหรือเปล่าในกล้อง โฟมมีติ่ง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 อ่ะออกมาเยอะมากเลยนะเป็นติ่งติ่งอ่ะ รวมถึงด้านข้างด้วยนะครับแล้วยังไม่พอคู่ของผมเนี่ยมันจะมีติ่งตรงปลายนี่ออกมาด้วยอ่ะแต่ผมตัดมันทิ้งไปแล้วล่ะมันรู้สึกแปลกๆอ่ะนี่ก็ยังเป็นติ่งอยู่โฟมอ่ะ มันแบบ ผมไม่รู้วิธีการขึ้นรูปวัสดุของเขานะครับแต่ว่า คู่อื่นอ่ะที่ผมมีไม่ว่าจะเป็น Apexbeat รองเท้าไทย Altra รุ่นเก่าตกรุ่น Newton หรือแม้กระทั่ง Xtep คู่ละพันกว่าบาท ไอ้พวกที่เหลือเก็บงานดีกว่า ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับแต่ก็ยอมรับเรื่องความแรงของเขานะครับอ๋อแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับที่เป็นปัญหากันเยอะๆเลยนะครับก็คือเรื่องของกาวนะครับ ผมยังไม่เจอหรอกปัญหาเพราะอะไรเพราะว่าผมยังไม่ได้เอามันไปวิ่งเลยเพราะว่า ผมโดนหมอสั่งงดวิ่ง1 เดือนนะครับก็เลยได้ซื้อมาแล้วเอามานั่งดู ไว้ หลังจากไปวิ่งมาแล้วนะครับผมจะมาทำรีวิวอีกทีนะครับกับเจ้า Nike Zoom X Vaporfly Next%2 นะครับอ๋อคู่นี้ผมบวก 0.5 ไซส์นะครับ จาก 10.5 เป็น 11 US ใส่แล้วสบายกว่า คือมันค่อนข้างพอดีอะแต่ผมรู้สึกว่ามันสั้นนิดนึงนะสั้นกว่า Apexbeat สั้นกว่า Endorphin Pro ที่ไซส์เดียวกันนะครับก็ สำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับสำหรับส่งท้ายปีนะครับกับรองเท้าทั้ง6คู่ ที่ยังอยู่รอดของผมนะครับก็ ไว้ผมลองเจ้า Next Percent แล้วเดี๋ยวผมจะมาทำรีวิวอีกทีนะครับแต่ก็ Next Percent 3 จะออกแล้วแต่ทำไมผมเลือกหยิบตัวนี้มา Next Percent ช่วงนี้ราคาลงนะครับท่านใดที่อยากซื้อ Next Percent ก็ลองไปหาดูนะก็ต่ำกว่า 5,000 ก็ได้ Next Percent ใช้แล้วนะครับอ้อ พูดถึงเรื่องโปรโมชั่น ถึงสิ้นปีนี้นะครับ Apexbeat Speed 1 ลดราคาเหลือเพียง 3,500 บาท 3,500 บาทคุณได้รองเท้า Super shoes มือหนึ่ง ไปใส่ได้สบายนะครับเฮ้ยคู่นี้นี่วิ่งไป100 กว่าโลดู ใหม่มากเลย ใหม่มาก อันนี้ผมก็ไปซักมานะแต่ว่ายอมรับเลยว่าทนมากจริงๆคู่นี้วิ่งไปก็ร้อยกลางๆมั้งผมใช้วิ่งยาวส่วนใหญ่ อ่ะก็ช่วงนี้ลดราคาอยู่นะครับตามไปได้เลยนะครับที่ Apexbeat Thailand นะครับ รองเท้าดีจากคนไทยเพื่อคนไทยนะครับขออยากให้ลองกันจริงๆนะครับก็สำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับก็ผมก็ขอลาไปก่อนครับก็ โชคดีนะครับกับปีใหม่นะครับขอให้ปีใหม่ ทุกท่านได้ประสบพบเจอกับสิ่งที่ต้องการนะครับมีความสุขสมหวังตลอดปีนะครับสวัสดีครับ